ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น นะครับผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับนี่มาตรา96นะ ผู้เสียหายถ้าไม่ได้ร้องทุกข์ภายใน3เดือนนับแต่วันรู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดคดีเป็นอันขาดอายุความ นะผมเป็นอาจารย์ผู้บรรยายกฎหมายกับสถาบันการเงิน และเอกชนเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นการจะพูดอะไรต่างๆผมจะไปบิดเบือนกฎหมายสอนกฎหมายไม่ได้แล้วเขาไม่ให้ผมสอนนะ เพราะเราเป็นครูบาอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ถูกต้องผมไม่ทำหรอกแต่มันก็มีพวก มาตัดต่อไปแล้วก็มาทำให้ผมเสียชื่อก็ไม่เป็นไร มันก็เป็นเวรกรรมที่ผมต้องรับและผมก็ต้องแก้ปัญหาต่อไปแค่นั้นเอง ชัดเจนนะ นะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์เดชาอย่าไปใส่ใจเสียงนกเสียงกาคุณชนิดานะครับ นะฮะ นะครับ นะครับดีแต่ปากเตรียมตัวโดนใครโดนนะฮะครับตามสบายครับ งานนี้ไม่ได้เงินล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับนี่อะไรครับอาจารย์ให้ความรู้ผิดถูกอยู่ที่ศาลตัดสินครับถูกต้องครับ คดีทนายตั้มเนี่ยทนายตั้มจะติดคุกหรือไม่ผิดถูกศาลตัดสินไม่ใช่คุณสนธิหรือไม่ใช่พี่เด ทุกวันเนี้ยเราดูข่าวเราดูเป็นละครเลยคุณสนธิก็เปิดซีรีส์1 2 3 4 5เราก็ฟังแต่เฉพาะพี่อ้อยพูดอยู่คนเดียว นะพี่อ้อยกับเลขาพูดแต่เรายังไม่เคยฟังทนายตั้มพูด ถ้ามีข้อมูลครบถ้วนเราจะเห็นเลยว่าคดีนี้ มันเป็นยังไงนะเพราะทนายตั้มยังไม่ได้ออกมา ให้สัมภาษณ์อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับ ความคืบหน้าที่ผมทราบนะครับ คดีทนายตั้มเนี่ย นะไม่วันนี้พรุ่งนี้ภายในอาทิตย์นี้ก็น่าจะมีการออกหมายจับทนายตั้มออกหมายจับเมียพี่เมียอะไรเงี้ย ประมาณ 4-5 คน โดยพนักงานสอบสวนมองว่าเป็นขบวนการ ในการหลอกลวงประชาชนในการหลอกลวงผู้เสียหายนะหลายครั้งหลายหนอะไรประมาณนี้เท่าที่ผมทราบนะ ดังนั้นเมื่อเขาออกหมายจับก็ต้องมีการจับตัว มารับทราบข้อกล่าวหาและก็ต้องสู้คดีในชั้นศาลต่อไป นะครับอันนี้ก็คือกระบวนการในชั้นสอบสวนนะเวลาเราดูข่าวดูอะไรต่างๆบางทีเราถ้าเราฟังด้านเดียวเราก็ได้ความรู้ด้านเดียว เราก็ตัดสินคนนั้นคนนี้ไปเลยนะอีกฝ่ายก็ยังไม่ได้ชี้แจงนะครับก็ดูกันต่อไปครับ นะครับใครจะผิดใครจะถูกก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน นะครับนะฮะ แล้วก็สรุปกระบวนการอะไรเนี่ย ไม่รอดหรอก ตั้ม หลายคดีเกินนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นของท่านนะ คือตอนเนี้ย สังคมหรือว่าโซเชียลก็ตัดสินไปแล้วเพราะว่าก็ฟังพี่อ้อยพูดเนี่ย นะครับฟังคุณสนธิพูดเนี่ยก็ตัดสินไปเรียบร้อยว่าทนายตั้มเนี่ยเป็น คนทำผิดไม่รอดแล้วนะครับก็ว่ากันไปครับฟังหลายด้าน จึงจะเกิดประโยชน์ฟังความรอบด้าน นะครับฟังความรอบด้านก็ฟังพี่เด นะฝ่ายผู้ต้องหา อีกอันฝ่ายผู้เสียหายก็ว่ากันไป นะครับนะ ใช่ค่ะอาจารย์พูดถูกต้องค่ะต้องฟังความสองด้านผิดถูกก็ว่ากันไป คนที่เขาเสียตังค์ตกลงให้เงิน อะไรก็ไม่รู้นะ คุณเฮียงแชร์เปิดค่าการมองเห็นให้แล้วขอบคุณครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะฮะเราจัดรายการ3แพลตฟอร์ม นะครับ คุณณรงค์ทนายความมาตรฐานทางจริยธรรมต้องสูงกว่าคนธรรมดา นะครับเงิน71ล้านสมมุติว่าคุณอ้อยให้ทนายตั้มโดยเสน่หาจะจริงหรือไม่จริงทนายตั้มควรคืนให้กับคุณอ้อยเพราะอดีตที่ผ่านมาคุณอ้อยก็ดูแลครอบครัวทนายตั้มเยอะแยะแล้ว ทัวร์ต่างประเทศทุกเดือนนี่เป็นความเห็นของคุณณรงค์นะผมอ่านให้ฟังหมด นะครับอ่านให้ฟังหมด นะใครอยากพิมพ์อะไรก็อ่านให้นะครับแต่ถ้าไปหมิ่นประมาทคนอื่นก็ไม่อ่านแต่หมิ่นประมาทผมด่าทอผมได้นะครับไม่เป็นไรนะผมไม่ฟ้องนะ เมื่อวานนี้ผมก็ไปออกรายการช่อง7ผมบอกว่าใครอยากจะด่าผม นะครับนะเรื่องผมเข้าข้างทนายตั้มอะไรเนี่ยด่าเต็มที่ด่าพ่อด่าแม่อะไรได้เลยนะผมไม่ฟ้องเพราะว่าผมเป็นบุคคลสาธารณะ ด่าผมเต็มที่เลยหรือว่าใครไม่อยากดูผมก็ไม่ต้องดูแค่นั้นแหละก็ไปดูช่องอื่นไปดูช่องคุณสนธิอะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องมาดูช่องผมนะฮะเพราะว่ารายการผมเนี่ยเป็นรายการให้ความรู้ ตื่นขึ้นมาก็เสียสละเวลามาให้ความรู้นะฮะ นี่ขนาดไม่สบายนะเนี่ยเดี๋ยวจะเดินทางไปศาลแขวง ชลบุรีวันนี้ นะครับ 8:30 ไปมีคดีเกี่ยวกับเรื่องคดีแจ้งความเท็จ ลูกความผมเนี่ยไปร้องเรียนครูว่าทุจริต นะพอร้องเรียนเสร็จแล้วปรากฏว่าครูคนนี้รอดคดีเขาเลยฟ้องกลับหาว่าแจ้งความเท็จเพราะนั้นการไปร้องเรียนก็ต้องระมัดระวังนะครับนะรายการพี่เดย์ใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูนะครับไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องดูนะฮะ นะครับส่วนใครอยากจะด่าผมก็เต็มที่ไม่ฟ้องนะครับด่าพ่อแม่ด่าอะไรเต็มที่เลยครับไม่เป็นไรครับนะครับพี่เดย์ตรงไปตรงมา นะครับพี่เดย์เริ่มน้อยใจแล้วครับไม่น้อยใจครับสบายๆครับ เราอยู่กับโซเชียลนะชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยมันของนอกกาย วันนี้คนรักเราแค่เราเห็นต่างกับเขา เขาก็เกลียดเราเขาด่าเราก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วครับ นะพระท่านบอกอะ ชื่อเสียงลาภยศสรรเสริญนี่เป็นของนอกกาย มีเกิดมีดับ วันนี้คนรักพรุ่งนี้คนเกลียดเพราะเราไปอะไร เห็นตรงข้ามกับคุณสนธิ นะครับ มองเข้าข้างทนายตั้มบ้างแล้วแต่คนจะมองไม่เป็นไรครับ นะไม่เป็นไรนะครับนะเรื่องลาภยศสรรเสริญนี่เฉยๆนะผมอายุ60กว่าแล้วนะครับสบายๆครับ กินยาด้วยนะครับกินแล้วครับนะครับพี่เดตาแดงใช่ครับผมไม่สบายครับ นะครับนะสู้ๆนะพี่เด คดีแตงโมจะตัดสินแล้วครับเดือนกุมภาครับ นะครับ นะครับ จุกรูนะครับ มีอะไรก็ถามได้ถามพี่เดได้นะครับ อยากจะถามอะไรถามเลยนะครับ แต่งรอแต่เช้าเพราะจะไปขึ้นศาลก็แต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยจุกรูจุกรู แต่อย่าไปด่าใครนะ ด่าใคร แต่อย่าไปด่าพี่สนธินะคะเพราะแกฟ้องหมดไม่เป็นไรละครับ ผมไม่รู้จะไปทะเลาะกับ คุณสนธิเพื่ออะไรมันได้อะไรแต่ทะเลาะกับคนแก่มันได้อะไร ไม่มีหรอกผมจะไปด่าคุณสนธิทำไมจะไปฟ้องทำไมฟ้องแล้วมันได้อะไรกันมา เสียเวลาทำมาหากินงานผมก็เยอะ ให้ความรู้ดีครับ ทนายเดชาจะเสียท่าไปหลายครับก็เพราะอย่างนี้แหละครับอะไรเนี่ย ทนายเดชาจะเสียท่าไปหลายไม่เป็นไรละครับผมจะเสียท่าเสียอะไรก็ไม่เป็นไรครับ พระอาทิตย์อับแสงปิดสนามบินทำบ้านเมืองเสียหายหรือเปล่า พี่เด ครับมีเรื่องรบกวนถ้ามีคนมาบุกรุกเข้ามาในบ้านแล้วก็ทำร้ายลูกหลานเรา ไปแจ้งความแบบไหนคะก็แจ้งความตามความจริงเลยบุกรุกทำร้ายร่างกายแค่นั้นเอง เจอสนธิอ่อนปวกเปียกไม่มีหรอกครับคุณจัดสรรครับ จะไปอ่อนทำไมแล้วผมไม่เห็นจำเป็นต้องไปกลัวคุณสนธิเลย กลัวเขาเรื่องอะไร เนี่ยเขาอยากแฉก็แฉไปจะไปอ่อนปวกเปียกอะไร นะครับไม่มีครับไม่มี นะครับ ผมไม่ได้ทนายสีเทาเนี่ยจะกลัวอะไร ทำไมต้องไปกลัวเขาไม่มีผมไม่ได้กลัวอะไรใครนะครับ ท่านไม่ชอบผมก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับทุกเรื่องกรรมจะตัดสินเองถูกต้องถูกต้อง รักอาจารย์เดชานะครับเพื่อนกันต้องซ้ำกันให้จมหรือไงผิดว่าไปตามผิดถูกต้องครับ ทนายตั้งทำผิดก็ติดคุกไป แต่ผมไม่มีหน้าที่ต้องไปซ้ำเติมไปเหยียบย่ำอะไรต่างๆนะครับใครจะดำเนินคดีกับทนายตั้มก็เต็มที่ไปไม่มีใครช่วยหรอกครับ นะไม่มีใครช่วยไม่มีใครเข้าไปช่วย นะครับเข้าใจนะ ใครชอบผมก็เข้ามานะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับนะฮะชัดเจน นะครับ คดีแอมไซยาไนด์เป็นยังไงบ้างครับแอมไซยาไนด์ก็ ตัดสินวันที่20พฤศจิกาหรือไงถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะติดคุก นะครับ ชอบพี่เดตรงนี้แหละไม่เคยฟ้องใครและไม่เคยมีแผลไม่มี ให้คุณสนธิแฉเต็มที่เลย ผมไม่มีแผลอย่างมากก็เป็นคนขี้เมา แค่นั้นเอง นะครับผมเป็นคนขี้เมา เมาไวน์มาจัดรายการก็หลายครั้งก็ไม่เห็นเป็นไรก็เราเป็นคนขี้เมาไม่มีแผลไม่เคยไปตบทรัพย์โกงเงิน เว็บพนันออนไลน์อะไรไม่มี นะครับนะใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับไม่จำเป็นต้องมาชอบผมเยอะแยะไป คนที่อยู่ในโซเชียล คุณอยากจะดูช่องไหนคนไหนก็ได้ตามสบายไหมตามสบายนะครับ สงขลาเป็นกำลังใจให้พี่เด ตั้มไม่ออกมาแถลงทำไมต้องให้อาจารย์มาช่วยพูดครับอ๋อผมไม่ได้ช่วยพูดครับ นะตั้มไม่ได้ให้ผมช่วยพูดนะผมพูดผมเอง ผมเห็นว่ามีข้อมูลด้านเดียวด้านของผู้เสียหายผมก็เลยเอาข้อมูลของทนายตั้มมาเล่าให้ฟังว่าเขาคิดอย่างไรเขาทำอะไรและผู้สื่อข่าวก็ถามผมก็ตอบแค่นั้นเองส่วนใครไม่ชอบ ก็ไม่ต้องดูผมแค่นี้ เราก็ไปดูช่องอื่นนะแบบคุณสรยุทธ์พูดอ่ะ ผมไม่ชอบคุณสรยุทธ์คุณสรยุทธ์ก็บอกก็ไม่เป็นไรก็เลื่อนผ่านก็จบแค่นั้นเอง นะครับ นะเพราะว่าทุกวันนั้นจะมีข้อมูลทางส่วนของพี่อ้อยข้อมูลทนายตั้มไม่มีแล้วก็มีพี่เดย์ได้คุยกับเขาเอามาเล่าให้เขาฟังเขาคิดอะไร เขาคิดว่าไงจะสู้คดีจะคืนเงินไหมอะไรต่างพี่เดย์ก็มาเล่าพอเล่าเสร็จปุ๊บมีคนมาด่าพี่เดย์ก็ไม่เป็นไรครับ ธรรมดา นะครับไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวนี้สลิมแปลงร่างอะไรหัวหินฝนตกหนักไม่อยากให้พี่เดย์มีปัญหากับลุงสนธิเพราะชอบทั้งสองคน ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณสนธิคุณสนธิเขามาด่าผมเองแค่นั้นเอง ไม่มี อยู่ดีๆเขาก็มาว่าผมเพราะว่าผมเห็นต่างกับเขาแค่นั้นไม่เป็นไรเขาอยากด่าอยากว่าอยากอะไรก็ตามสบายไปไม่ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณสนธิ ผมบอกว่าผมจะไปทะเลาะกับคนแก่เพื่ออะไรแล้วผมได้อะไร นะครับนะมีคนถามมาผมก็ตอบนะ อย่าคิดมากพี่เด คนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้านมันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ ผมไม่ได้เก็บอะไรมาคิด นะครับใครชอบก็เข้ามาดูนะ ใครอยากด่าก็เข้ามาด่าได้ไม่มีการฟ้องครับจริงครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน นะครับโอ้โหนะตัวมันเล็กอ่านลำบากว่ะ เวรกรรมติดจรวดนะใครทำเวรทำกรรมก็ติดจรวดไป นะสู้ๆครับ ให้กำลังใจพี่เด เสียงเบาลงเยอะไม่เบานะผมปกติผมไม่สบายป่วยนะ ใบรับรองแพทย์ก็มีผมไม่สบายเป็นไข้เมื่อเช้านี่กินยาไปตั้งหลายเม็ดผมไม่ได้กลัวอะไรคุณสนธิเลย นะครับ ไม่กลัวเขาทำไมไม่เห็นมีอะไรไม่เบาเลยเบาอะไรไม่มีปกติผมไม่สบายป่วยเนี่ยกินยาหลายเม็ด นะครับจะจัดรายการห้าวๆก็ได้แต่วันนี้ไม่สบาย เข้าข้างกันโดยไม่ลืมหูลืมตาคุณส้มโอก็ไม่เห็นเป็นไรครับ ใครจะมองว่าผมเข้าข้างทนายตั้มก็แล้วแต่ท่านไง ท่านไม่ชอบท่านก็เลื่อนผ่านก็ไม่ต้องดูแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับสบายๆนะ ให้กำลังใจพี่เด กู้เงินบัตรกดเงินสดอายุความกี่ปีบัตรกดเงินสด นะโดยทั่วไปก็อายุความ10 ปีนะ ตามสบาย พี่เดไม่กลัวอยู่แล้วพี่เดใสเพราะผมไม่มีอะไรจะไปกลัวอะไรคุณสนธิ กลัวเขาทำไมนะเขาอยากแฉก็แฉไป นะครับไม่เห็นมีอะไรเลยผมไม่ทำอะไรไม่ได้ทนายโจร นะครับผมว่าอาจารย์รู้อะไรบ้าง นะครับ พี่เดย์สู้ๆสบายๆนะครับ มีข่าวอะไร เอ้าจิตดีสีดี <laughs> ผู้ประกาศข่าวช่อง8นะครับคุณจิตดีมาแต่เช้านะ นะครับสวัสดีคุณจิตดีวันนี้เล่นข่าวอะไรทนายตั้มเหรอ นะก็ฝากไปยังคุณจิตดีสีดีนะครับคดีทนายตั้มไม่วันนี้พรุ่งนี้ผมว่ามีหมายจับแน่ นะแล้วก็โดนจับเป็นขบวนการน่ะทั้งตัวทนายตั้มเมียอะไรต่างๆเครือข่าย 4-5 คนน่ะน่าจะโดน นะฉ้อโกงเป็นปกติธุระ ก็คือฉ้อโกงหลายครั้งหลายหนทำเป็นขบวนการเขาน่าจะแจ้งข้อหานี้แหละเท่าที่ผมทราบมานะ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวทนายตั้มก็คงจะออกมา สู้คดีเอาทนายรัชพล นะทนายดีมทีมเนี่ยนะ รัชพลก็มาด้วยนะจุกรูยามเช้า ผมไม่ค่อยสบายเลยพูดแรงไม่ค่อยได้ นะครับ ก็วันนี้ก็จะมีคงจะมีเรื่องของทนายตั้มที่กำลังให้ความสนใจนะครับวันนี้ก็น่าจะมีการแถลงอะไรที่กองปราบเท่าที่ผมทราบมานะ ก็ดูกันต่อไปใครอยากถามอะไรเชิญนะครับ ถามได้เลยครับ นะครับนะถามได้เลย หายป่วยเร็วๆนะครับ นะครับเนี่ยเช้านี้ก็มีเรื่องทนายตั้มบางคนบอกคดีทนายตั้มทำให้วงการทนายความเสื่อมเสียไม่เกี่ยวครับ นะวิชาชีพทนายความไม่ได้เสื่อมเสียครับเป็นเรื่องความประพฤติของทนายตั้มเพียงคนเดียวไม่เกี่ยวกับ วิชาชีพทนายความทนายความก็คงยังได้รับความน่าเชื่อถือเหมือนเดิม นะครับนะครับคนไหนทำชั่วก็ต้องรับเวรรับกรรมไป นะครับนะทนายตั้มมีปัญหาก็เป็นเรื่องของทนายตั้มไม่ได้เกี่ยวกับทนายความคนอื่น นะครับนะชัดเจนนะบางคนถามว่าเราสามารถจะถอนใบอนุญาตทนายตั้มได้ไหมไม่ได้ครับ มันต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดก่อนจึงจะลบชื่อทนายตั้มได้ เข้าใจนะ ไม่ใช่ว่าพอมีข่าวว่าทนายตั้มถูก แจ้งความโกงเงินลูกความ71ล้านแล้วก็ลบชื่อทิ้งเลยไม่ได้ครับมันมีขั้นตอนกระบวนการเยอะมันต้องเอาคดีเนี่ยไปสู่ศาล ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาตัดสินเรียบร้อยแล้วถึงจะลบชื่อได้ จำคดีทนายถุงขนมได้ไหม ทนายถุงขนมอะนะครับนายพิชิตอะนะต้องศาลตัดสินจำคุกก่อนถึงที่สุดก่อนถึงจะลบชื่อได้เข้าใจนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอมีข่าวทนายตั้ม นะโกงเงินลูกความปุ๊บลบชื่อเลยไม่ได้ นะครับไม่ได้นะครับ มันมีขั้นมีตอน นะครับ อะไร สนธิกำลังว่าท่านอยู่ครับไม่เป็นไรปล่อยเขาสิ สนธิเขาจะว่าผมก็เรื่องเข้าไปก็ปล่อยเข้าไปต่างคนต่างพูดผมไม่สนใจอะไรเขาล่ะ นะครับนะต่างคนต่างแสดงความคิดเห็น ทำไมเห็นต่างเขาไม่ได้ไงต้องเห็นไปทางเดียวเขาเลย นะครับนะ ชัดเจนนะครับมีอะไรถามครับ สนธิพูดว่าพี่เดอาจโดนร่วมขบวนการพี่เดคิดอย่างไรไม่ได้คิดอะไรเลย นะครับ นะ ตำรวจเขาอยากจะจับผมก็จับไปเดียวต้องมีหลักฐานนะว่าผมทำผิดนะ สนธิเป็นใครล่ะเป็นตำรวจนะไม่ใช่ นะครับผมไม่สนใจคำพูดอะไรเขาหรอก นะ เสียความรู้สึกกับทนายตั้มมากก็ไม่เป็นไรครับ เราเสียความรู้สึกเราก็ไม่ต้องไปดูเขาแค่นั้นเอง แค่นั้นเอง บัญชีถูกอายัด อะไร ผู้เสียหายถอนแจ้งความแล้วเขายกเลิกอายัดให้ไหม ถ้าคดีมันหมดแล้วก็ไม่มีเหตุต้องอายัดนะก็สามารถที่จะถอนการอายัดได้นะครับ ใครมีอะไรถามได้นะเต็มที่นะ นะครับทั้งจะถามด่าอะไรเต็มที่นะครับผมบุคคลสาธารณะไม่มีฟ้องใคร อย่าไปสนใจสนธิเลยครับพี่เด อะไรนะครับ ดิไอคอนเป็นยังไงบ้างอ๋อ รายงานดิไอคอนล่าสุดที่ผมทราบมาคือความคืบหน้าคือ1พนักงานสอบสวน DSI ก็แจ้งจะเตรียมแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องแชร์ลูกโซ่ นะครับและก็พรบ ขายตรงตลาดแบบตรงมาตรา19ก็คือเรื่อง เขาเรียกอะไร ชวนคนมาเป็นเครือข่าย นะครับอันนั้นนะมาตรา19จำคุกไม่เกิน5ปีแล้วก็แชร์ลูกโซ่ นะครับอันนั้นก็น่าจะจำคุกไม่เกิน10ปีถ้าผมจำไม่ผิดนะเรื่องแชร์ลูกโซ่ จะแจ้งเพิ่มอีก2ข้อหามันทำให้ระยะเวลาในการฝากขังจาก48วันเพิ่มเป็น84วัน จาก4ฝาก4ฝากเป็น7ฝากนะครับแล้วก็ ฝ่ายทนายบอสพอก็เล่นเกมโดยการเอาแม่ข่าย นะครับนะจำนวน หลายพันหลายหมื่นเนี่ยไปให้ พนักงานสอบสวนสอบปากคำ นะครับแล้วก็มีการข่มขู่พนักงานสอบสวนว่า ถ้า ไม่สอบปากคำ นะพยานทั้งหมด ก็จะดำเนินคดีมาตรา157ผมเท่าที่ผมทราบจาก DSI เนี่ยเขาขำเลยครับ การที่พนักงานสอบสวน DSI เนี่ยจะสอบสวนพยานตามที่ดิไอคอนเนี่ยเรียกร้องหรือไม่เนี่ยเป็นดุลพินิจไม่จำเป็นแล้วครับ ต้องไปสอบสวนพยานเป็นหมื่นปากอะไรเลอะเทอะ นะครับ คำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยนะ เคยตัดสินมาเยอะแยะมากมายว่า เป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนที่จะสอบสวนพยานกี่ปากก็ได้ นะครับเป็นไปไม่ได้หรอกเอามาพันปาก 2,000 ปากหมื่นปากแสนปาก แล้วมาให้พนักงานสอบสวนสอบสวนและพอไม่สอบสวนดำเนินคดีมาตรา157ทำไม่ได้นะครับ พฤติกรรมเนี่ยเขาเรียกว่าข่มขู่พนักงานสอบสวน ผมเลยมองว่าบรรดาบอสต่างๆเนี่ยคงไม่มีโอกาสได้ออกจากคุกหรอก นอกจากข่มขู่ผู้เสียหายเสร็จข่มขู่พนักงานสอบสวน นะครับเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนเขาอาจจะให้สอบปากคำ สัก100 ปากหรือ50 ปาก นะครับ เพราะถ้าไปสอบพยานเป็นพันปากเนี่ย มันจะไปยื่นฟ้องทันได้ไง84วัน นะครับ นะก็เป็นเทคนิคในการต่อสู้คดีแต่ว่า พนักงานสอบสวนเขารู้ทันเขาไม่สอบสวนให้หรอกครับ เขาไม่สอบสวนให้หรอกครับนะ นะเราดูข่าวเนี่ยเราต้องดูอย่างฉลาดนะ จะดึงคดีเพื่อจะฟ้องไม่ทันจะได้เอาตัวบอสออกจากคุกมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น นะเพราะนั้นใครฟังรายการพี่เดชให้ความรู้ทางกฎหมายเนี่ยคุณจะไปดึงคดีให้มันนานๆฟ้องไม่ทันจะได้ปล่อยตัวไม่มีหรอกตำรวจเขาไม่ได้โง่ DSI ก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นเข้าใจนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงหรอกคดี ดิไอคอนเนี่ยยังไงไงก็ฟ้องทัน นะไม่มีใครกล้าวิ่งเต้นล้มคดีหรอกเชื่อผมเนี่ยเรื่องมันใหญ่ มันเป็นเรื่องถึงด้านการบ้านการเมืองไปถึงนายกรัฐมนตรีแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นคดีนี้ เรื่องการวิ่งเต้นดึงคดีสอบพยานเยอะๆจะได้ฟ้องไม่ทันฟ้องไม่ทันจะได้ปล่อยตัวออกมาบอสจะออกจากคุก นะครับสบายใจได้ว่า DSI เนี่ยเขาสอบพยานนิดเดียว นะครับนะหรือไม่เขาอาจจะบอกว่าอ่ะคุณทำเป็นหนังสือมาหรืออะไรมานะครับไม่จำเป็นต้องไปบ้าจี้ตามทนายความของบอสพอนะครับนี่ให้ความรู้นะ ชัดเจนนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือให้ความรู้นะครับ ใครมีอะไรถามนะครับคำถามเยอะนะ ศาลตัดสินคดีลูกหมียังไงบ้างคดีลูกหมีฟ้องลูกหนี้ ที่เอาเงินไปลงทุนแล้วก็ ไม่ยอมคืนนะฮะคดีฉ้อโกงนะครับอยู่ระหว่างการไต่สวนไต่สวนไปแล้ว2 ครั้ง เหลือครั้งหน้าอีกครั้ง นะครับอยู่ระหว่างการไต่สวน นะครับเราไม่จำเป็นอย่าให้ใครยืมเงินนะเหมือนกรณีลูกหมียืมเงินแล้วก็ไม่ได้คืน ยืมเงินชวนลงทุนอะไรเดี๋ยวนี้เยอะแยะ นะครับเรามีเพื่อนเราเป็นเพื่อนฝูงกันอย่าให้ยืมเงิน และไม่จำเป็นยุคนี้อย่าลงทุนเพราะเศรษฐกิจแย่ นะครับผลตอบแทนอะไรเยอะๆก็ไม่มีอยู่จริงมีแต่เรื่อง มิจฉาชีพ อ่ะกลับมาเรื่องของตีลี่ฮวงจุ้ยตอนนี้ถูกดำเนินคดีหลายเรื่องเลย นะครับไปโดนข้อหาฉ้อโกงยายนะครับเรื่องสิงเรื่องกิเลนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้จะเป็นคดีฉ้อโกงหรือไม่ ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับถ้าเป็นการหลอกลวงตั้งแต่แรกได้เงินได้ทองไป66ล้านอันนี้ก็กลายเป็นฉ้อโกงแต่ถ้าเป็นเรื่องของการซื้อขายสิงกิเลนก็เป็นเรื่องทางแพ่ง เพราะฉะนั้นคดีฉ้อโกงกับ คดีผิดสัญญาเนี่ยทางแพ่งเนี่ยมันก้ำกึ่งกันเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนรู้ข้อกฎหมายเนี่ยฟังจากพี่เดเนี่ย นะครับจะได้มีประโยชน์ไงฉ้อโกงคือมีเจตนาตั้งแต่แรก เจตนาที่จะ เอาเงินเข้าไปโดยไม่ต้องการที่จะเอาสิงเอากิเลนไปส่ง เจตนาโกงแต่แรกเลยอันนี้เรียกว่าฉ้อโกงแต่ถ้าเกิดว่า นะ ตกลงซื้อขายสิงกิเลนกัน นะครับแล้วถึงเวลามีปัญหาด้านการนำเข้าส่งออกอันนี้เขาเรียกว่าผิดสัญญาทางแพ่ง นะครับชัดเจนนะ และนี่คือการให้ความรู้นะ เพราะฉะนั้นคดีฉ้อโกงกับผิดสัญญาทางแพ่งมันต่างกันนิดเดียวคือหนึ่งฉ้อโกงนะเจตนาตั้งแต่แรกในการฉ้อโกงแต่ผิดสัญญาคือตอนแรกๆก็มีความคิดว่าจะปฏิบัติตามสัญญาแต่ภายหลัง มาผิดสัญญานะครับนะก็คือผิดสัญญาหลังเรียกว่าผิดสัญญาทางแพ่งแต่ถ้าเกิดว่า เจตนาตั้งแต่แรกที่จะโกงนะครับอันนี้ก็คือฉ้อโกงนะครับชัดเจนนะ คดีโจ้ถุงดำเป็นยังไงบ้างโอ้โหอยู่ในคุกเลยโอ้ยังมีคนถามอยู่นะ นะครับ นะครับ ฟังพี่เดได้ความรู้ครับถูกต้องครับ สินแส66ล้านเขาเป็นหมอดูนะไม่ใช่สินแสเขาเคยมาหาผมที่สำนักงานนะ คนคนนี้ ใช้จ่ายเงินเยอะเคยมานั่งคุยกับผมนะ คุยกับผมแป๊บเดียวให้เงิน 2-3 แสนเนี่ย นะเขาเป็นรายได้ดีมากอ่ะ หนุ่มกรรชัยยังเคยให้เขาไปดูฮวงจุ้ยที่บ้านเลย เขายังมาเล่าให้ผมฟังเลยกรรชัยก็เคยเล่าว่าเนี่ยไอ้ตีลี่เนี่ยเคยไปดูฮวงจุ้ยที่บ้านเขา นะครับที่ซอยมายาลาบเนี่ย นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดังๆไปใช้บริการเขาเยอะนายตำรวจใหญ่ๆข้าราชการอะไรเขาดังอยู่นะตีลี่ฮวงจุ้ยเนี่ยดังอยู่ นะครับเขาดังมากเลยแต่ช่วงหลังเนี่ยเราไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมถึงมีปัญหาส่งของไม่ได้อะไรได้นะส่งสิงส่งกิเลนไม่ได้นะครับ ชอบอาจารย์เดชาครับขอบคุณครับ เห็นในโหนมีหลุดว่าติดพนันฟุตบอลนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคนเราถ้าติดการพนันนี่ก็จบเลยนะ ถ้าเราเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการแล้วติดแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะติดการพนันนี่คือจบนะชีวิตจบ จำนำกับจำนอง อะไรจำนำกับจำนองอะไรเนี่ยอันไหนถ้าเขาผิดสัญญาอันไหนเข้าฉ้อโกงจำนำ ก็เป็นเรื่องสังหาริมทรัพย์ก็ส่งมอบไป เอาทรัพย์เป็นหลักประกัน นะครับเรียกว่าจำนำแต่จำนองนี่เป็นเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินอันนี้เรียกจำนองส่วนฉ้อโกงมีเจตนาตั้งแต่แรกที่จะโกงไม่ได้มีเจตนาที่จะทำนิติกรรมสัญญาอันนี้เรียกว่าฉ้อโกง นะครับชัดเจนนะให้ความรู้นะ ชั้น14และคดีชูวิทย์อ๋อคดีชั้น14ของคุณทักษิณก็อยู่ระหว่างการสอบสวนแต่มันทำอะไรยากนะเพราะคุณทักษิณเป็นพ่อนายก เพราะฉะนั้นเราจะคาดหวัง อะไรกับสำนักงานปปช.ได้ไหมก็ไม่รู้อะเพราะประเทศไทยเนี่ยมันเป็นระบบอุปถัมภ์ไง ถ้าเรามีเส้นใหญ่มีเงินมีพวกมีอะไรต่างการดำเนินคดีก็ยากนะแต่ผมอยากจะให้มีการดำเนินคดีกรณีคุณทักษิณนอนชั้น14เนี่ยอยากจะให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ทำไมปล่อยให้คุณทักษิณนอนที่นั่นเป็นเวลา6เดือน นะครับผมว่ามันไม่ได้ป่วยร้ายแรงขนาดนั้นนะผมว่ามันต้องใช้เงินใช้ทองใช้เส้นกัน มันควรจะต้องติดคุก คนที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจหรือคนที่อยู่ราชทัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ย ควรจะต้องติดคุกความเห็นผมนะ แต่มันก็อยู่ที่ว่าอยู่ที่พยานหลักฐานครับ <coughs> โอ้ย มีคำถามอะไรครับ พี่เดจะปล่อยมือทนายดังยังดูท่าจะไม่ไหวแล้ว คืออย่างนี้ครับ นะคุณมานะถามมา คือทนายตั้มเนี่ย เขาจะมีความผิดหรือไม่อะไรก็มันก็เรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยผมเพียงแต่นำข้อมูลทนายตั้มมาเล่าให้ฟังส่วนใครไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังก็ไปฟังสนธิก็แค่นี้จบนะมีคนถามมานะ <coughs> จะไปปล่อยมืออะไรครับผมไม่ได้ไป <coughs> จับมืออะไรกับทนายตั้มเลย แค่เขาเป็นเพื่อนผม เวลาที่เขาลำบาก <coughs> เราก็ไม่ซ้ำเติมเขาแค่นั้นไม่ได้ไปช่วยเหลืออะไรเขา นะครับไม่ได้ไปช่วยอะไรเขา ไม่จำเป็นต้องไปจับมือไม่จำเป็นต้องไปปล่อยมืออะไรเขามีทนายความเขามีอยู่แล้วเขาเซตทีมทนายความมาตั้งนานแล้วในการสู้คดีกับพี่อ้อย เข้าใจไหมครับ นะ นะครับ ถามได้นะทุกเรื่องเรื่องทนายตั้มนะแต่ถ้าใครไม่พอใจก็เลื่อนผ่านไปแค่นั้นเองนะครับมีคนอื่นถามมาฟังพี่ทนายแล้วทำให้เรารอบคอบและมีความรู้เพิ่มถูกต้องครับ ถ้าคุณจะทำธุรกิจอะไรคุณต้องรอบคอบ อะไรไม่รู้อย่าไปทำธุรกิจอย่าไปลงทุนเชื่อผม นะครับอะไรที่เราไม่มีความรู้ความเข้าใจอย่าไปลงทุนนะต้องปรึกษาผู้รู้จะทำนิติกรรมสัญญาก็ปรึกษาทนายความ ร่างสัญญาอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะครับของฟรีไม่มีในโลกของถูกก็ไม่มีในโลก นะผลตอบแทนเยอะๆก็ไม่มีมีแต่เรื่องหลอกลวง นะครับชัดเจนนะ คุณชูวิทย์จะกลับมาแล้วครับ ชูวิทย์ก็กลับมาขึ้นศาลคดีกับสันทนะ นะมันเลื่อนคดีมานานแล้วก็มาขึ้นศาลแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรคดีหมิ่นประมาทเดี๋ยวก็ตกลงกันได้ก็ถอนแจ้งความถอนฟ้องอะไรก็เลิกลากันไป คดีตากใบเป็นยังไงบ้างครับคดีตากใบจบแล้วครับ นะในเมื่อมันขาดอายุความก็ต้องจำหน่ายคดีทิ้งจบ นะเพราะอะไร ปล่อยมาต้องไม่รู้เท่าไหร่เป็น10 ปีมั้ง นะครับ ขาดอายุความก็จบแล้วนะครับ นะพอรู้ว่าจะต้องมาขึ้นศาลก็หนีไปต่างประเทศเนี่ยแหละครับพวกนักการเมืองก็เป็นแบบนี้ นะคุกก็มีไว้ขังคนจนกับคนโง่ คนรวยนักการเมืองพอรู้ว่าจะต้องติดคุกก็หนีไปอยู่ดูไบนะครับ วางตัวถูกต้องแล้วครับจุกรูฟังพี่เดได้ความรู้ ฟังลุง ฟังนิทาน แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทให้หน่อยอะไรอาการทนายที่โดนอะไรฝ่ามือตื่นทำเป็นอย่างไรบ้าง อ๋อทนายเลี่ยราดนะ อันนั้นเขาปากไม่ดีก็โดนตบปากมันก็จบแล้วเรียบร้อยแล้วต่อไปผมเชื่อว่าเขาต้องระวังตัวในการพูดมากขึ้น ทนายเลี่ยราดร้องเรียนไปเรื่อยไม่มีสาระ ฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ก็สุดท้ายก็แพ้คดีหมด ผมว่าเดี๋ยว อนาคตเขาก็น่าจะต้องปรับตัวนะผมว่านะ อาจารย์ไม่ต้องอ่านคำถามที่ไม่สร้างสรรค์ดีกว่าครับ เจ้าของคำถามไม่ได้ปรารถนาดีกับเรานะขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับอันไหนไม่สร้างสรรค์ไม่ต้องอ่านนะครับ ได้ครับได้ครับ นี่เขาเรียกนี่แหละ ผู้ที่ได้รับการอภัยโทษแล้วเอาคดีนั้นมาฟ้องอีกได้ไหมไม่ได้แล้วจบแล้วนะครับ นะจบแล้วนะครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ย มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ มีคนมายืมตังค์แม่ผม500,000ไม่คืนให้อยากไปโหนกระแส <laughs> ไปทำอะไรโหนกระแส ฮะ มันจะไปทำอะไรโหนกระแสต้องดูมีประเด็นอะไรไหมล่ะ ไปรายการอื่นก็ได้ทุกช่องนะช่อง8ช่องอมรินทร์ช่องได้มันเป็นหนี้แล้วไปรายการโหนกระแสได้ไงยกเว้นมีประเด็นอะไรที่มันดราม่าไหมนะ คดีแม่ตั๊กป๋าเบียร์อ๋อโดนฉ้อโกงประชาชน นะครับอันนี้ก็หนักฮะแม่ตั๊กป๋าเบียร์นี่หนักเลยนะฮะ หนักในคดีนี้ พี่เดครับเมื่อวาน ตีลี่ฮงจุ้ยแถไปเรื่อยพี่หนุ่มเบรกเมื่อวานนี้ก็ธรรมดาเขาตอบคำถามไม่ได้เขาต้องแถเพื่อเอาตัวรอด เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์พี่เดรอท่านวอเงียบเลยไม่เงียบครับเดี๋ยวผมจะไปให้การครับ ถูกฟ้องขับไล่แต่ขอผ่อนจ่ายค่าเช่าค้างชำระโจทก์ไม่ยอมจะติดคุกไหมไม่ติดหรอกครับ แต่ถ้าเกิดขับไล่เสร็จแล้วคุณยังไม่ยอมไปเนี่ยเขาก็เอาตำรวจมาจับได้นะครับถ้าคุณไม่ยอมออกก็ติดคุกครับนะครับนะ อะไรเนี่ย นะครับดื่มกาแฟหรือยังดื่มแล้วครับ ขอบคุณอาจารย์ดูแล้วได้ความรู้ครับ